บ ผู้บ่าวเจแปนครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคู่ทุกคนนะครับเด้อ ขอให้มีความสุข ทุกคนนะครับ ขอให้มีถูกหวย รางวัลใหญ่ รางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับผม กราบสวัสดีปีใหม่นะครับผม ผู้บ่าวเจแปนครับ เดี๋ยวมากินกับข้าวครับ คั่วกลิ้ง ไก่ใต้น้ำเด้อนี่พี่น้อง ไก่ใต้น้ำครับผม แซ่บๆ เหมือนกันครับ ไก่ใต้น้ำแซ่บๆ เดี๋ยวบ่าวเจแปนน่ะ ชิมละ นี่ล่ะ สุดยอดเลยครับ เนี่ย ชิ้นใหญ่ๆ ครับว่า ไก่ใต้น้ำสุดยอดเลยครับ อยู่ญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวมีไก่ใต้น้ำอ่ะ แซ่บ แซ่บมาก มาครับ มา มา มากินนำกันครับ เมื่อวันกินกันเหรอ เดี๋ยว นี่ข้าวเหนียวครับ มาเนี่ยมันรีวิวข้าวเหนียวของเราครับ ข้าวเหนียว นี่ของเราเลย สุดยอดครับ แซ่บอีหลีครับ แซ่บอีหลี มาครับผมมา กินนำกันเลย แจ่วมะกอกครับ แจ่วมะกอก แจ่วมะกอกก็มีเนี่ย จ้ำคำใหญ่ๆ ใส่ปากผม ครับ มีอ่ะ ครับ มา มา ข้าวปุ้นพร้อมครับ ขนมจีนน้ำยาครับ นี่ครับ น้ำยาปลานิลครับ อยู่ญี่ปุ่นก็มี เหมือนเดิมครับ มาจะไปกินให้เบิ่ง แซ่บมากครับ แซ่บดีครับ แซ่บแซ่บครับมา แซ่บครับ คลิปนี้ผู้บ่าวเจแปนก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้บ่าวเจแปนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ปีใหม่นี่ขอผู้บ่าวเจแปนขอทุกคน ขอสุขภาพแข็งแรงขอมีเงินใส่หลายๆนะครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ